คือ ล้ม ไม่ได้ก็ทำล้มได้ก็ทำล้มไม่ได้ก็ถ่วง เป็นอย่างนี้ กำลังวางแผนกันตอนนั้นเพราะฉะนั้นก็ออกมาในรูปของ หน้ากากต่างๆนานาอย่างที่เห็นกันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือ เรียกว่าเราใช้เขาใช้คำว่ามีคนจุดไฟรอ จุดไฟรอเผา อย่างเดียว
ก็ ก็เป็นหน้าที่ของเขาต้องล้มนะครับ
เออ
แต่ว่าต้องขอ บอกกับท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้ทางฝ่ายประชาธิปไตยนะ ฝ่ายที่ต้องการให้เห็นระบอบนี้พัฒนาต่อไปนี่เขาจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มนะคุณวิสา
ครับนี่เนี่ยรวมแล้ว
จะจะผุดจะผุดเวทีปราศัยนะ ตามทั่วเกือบทุกประเทศทั่ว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 ราชอาณาจักร
อ่า แต่นี้กำลังคนไม่พอ เพราะฉะนั้นอยู่ที่สนามหลวงนี่ เรื่องนี้ยังอยู่นะตอนกลางคืนอยู่ที่สนามหลวง ตอนกลางวันก็เอาพวกนี้ไปใส่หน้ากาก กระจายกำลังไว้
ผมกำลังพูดว่าฝ่ายที่รักประชาธิปไตยเนี่ย
อ่า
กำลังตัวรวมตัวกัน
อ๋อฝ่ายเรา
ฝ่ายฝ่ายประชาชนเนี่ย
ฝ่ายประชาชน
ก็ทนไม่ได้แล้วแหละ
อ่า
ก็จะตั้งขบวนการปราศัย ไปตามจังหวัดต่างๆนะ
กี่จุด
ก็ร้อยสองร้อยแล้วแต่ความสามารถแหละครับ
อ่า
หมายก็ว่าคราวนี้ก็จะทนไม่ได้แล้วไอ้พวกนักกรุงนักเกกเนี่ย มันก็ทนไม่ไหวแล้วหน้ากากอะก็ทั่วภาคอีสานทั่วภาคเหนือภาคใต้ก็ว่ากันไป
หน้ากากหน้ากาก อ่า
อ่าปกป้องต่อต้านอำนาจนอกระบบ
อ่าต่อต้านอำนาจนอกระบบปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตย
ปกป้อง รัฐบาลประชาธิปไตยขึ้นไปทั่วเลย
อืม
อ่า หมายความว่า
ลุกฮือขึ้นมา
ลุกฮือขึ้นมาพูดกันทุกจังหวัดทุกตำบลอำเภอหมู่บ้าน
อืม
หลังจากนั้น ก็รวมตัวกันอีกครั้งในกรุงเทพมหานครซะเลย
รวมตัวใหญ่
ใหญ่เป็นแสนเลย
อ่า
แล้วก็เปิดสภาเลยแล้วก็ดูแลสภาให้อ่ะเอายังไง
อ่า อืมอืม
เพราะในพวกหน้ากากเลยต้องถอยล่นไม่เป็นท่าเลย
อืม
เพราะขนาดกลับมาได้โดนระเบิดปิงปองอยู่ที่บ้านอยู่ อย่าไปเขาไม่ทำคุณหรอก
อ่า
อย่าไปสร้างสถานการณ์ให้แก่ตัวเองเลยมันหมดราคาไปแล้ว เขาไม่ทำหรอกเพราะนั้นฝ่ายประชาธิปไตยเขาทนไม่ได้แล้วเว้ย <laughs> ก็ต้องรวมตัวกันนะครับอันนี้เป็นความลับนะครับอีกประมาณปลายเดือนนี่แหละ
ครับ
เจอกัน
ก็ก็ไม่ถึงปลายเดือนนะ
ไม่ถึงปลายเดือนเหรอ
เอาเร็วนะเขาเอาเร็วนะเขาลบเร็วลุกเร็วนะ
เอาเร็วๆลบเร็วเพราะนั้นเขาชุมนุมโดยสันติแสดงความคิดเห็นกัน
แล้วคนเสื้อแดงหรือคนที่รักประชาธิปไตยฝ่ายนี้นี่ไม่กลัวฟ้าฝนนะครับ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ชุมนุมได้แม้ฝนตก
ไม่เกี่ยว <laughs> มีเนื้อหา
ไม่ใช่ว่าพอฝนตกเหลืออยู่สองร้อยคนนะของของเสื้อแดงนี่ฝนตกยิ่งมาเยอะนะ
ครับ ครับก่อนที่จะเบรก ในในช่วงแรกนะครับผมคิดถึงท่านทักษิณนะ
อ่า
ทักษิณโพสต์เฟซบุ๊ก สวัสดีประเทศไทยครับท่านบอกนะ
นะ
อ่าวันนี้ผมอยู่ที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกามีเรื่องราวเล่าให้ฟังสงสัยจะยาวหน่อยเพราะเป็นเมืองที่เป็นความทรงจำที่มีความหมายกับชีวิตผมหลายเรื่อง เรื่องแรกที่อยากจะเล่าก็คือถ้าผมจำไม่ผิดราวๆวันที่หกตุลาคมปีสองพันสามสิบเจ็ด พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ผมได้รับเชิญมาพูดในงานของบริษัท เลแมนบราเธอร์ส
อืม
ให้นักลงทุนของบริษัทนี้ฟังมีผู้พูดที่สำคัญหลายคนคนหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือมิสเตอร์คาร์ลอสสลิมซึ่งเป็นคนเม็กซิโก ขณะนั้นเขาเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจโทรคมนาคมที่เม็กซิโก ผมเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจนี้ที่ประเทศไทย ขนาดของธุรกิจและความรวยก็พอกันเพราะ Forbes Magazine ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ประเมินว่าผมมีเงินและหลักทรัพย์รวมกันในขณะนั้นประมาณ สองจุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐพอๆกับนายคาร์ลอสสลิม
อืม
สิ่งที่อยากเล่าก็คือชีวิตที่เปลี่ยนไปของผมคือผมกลับไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันแต่มิสเตอร์คาร์ลอสหลังจากเจอกันแล้วแกกลับไปขยายกิจการไปยังอีกหลายประเทศจนทุกวันนี้แกรวยอันดับ top top five top ห้าของโลก
ของโลก
แต่ผมติดกับอยู่กับการเมืองถูกยึดทรัพย์ที่หามาจนไปเยอะ
อืม
นี่ทักษิณบอกนะ ถามว่าผมเสียใจไหมคงไม่เพราะอดีตเอาคืนไม่ได้
อืม
นี่ผมชอบใจคำนี้นะเพราะถามว่าผมเสียใจไหมคงไม่เพราะอดีตเอาคืนไม่ได้แต่ผมภูมิใจที่รับที่ได้รับรับใช้ชาติและช่วยคนจำนวนมากให้มีชีวิตดีๆขึ้น เพราะรวยมากก็ไม่ได้ใช้อะไรมาก
อืม
พรุ่งนี้จะเล่าต่อว่ารวยมากดีแต่มันเป็นอย่างไรและเกี่ยวกับนิวยอร์กอีกเช่นกันโอ้รวยมากก็ไม่ได้ใช้อะไรมาก
อืม
ก็ผมไม่เห็นท่านใช้อะไรกินก๋วยเตี๋ยวก็แห้งชามน้ำชามเหมือนกัน ใส่นาฬิกาก็เรือนเดียวเหมือนผมละ
อ่า
ทั้งๆในทักษิณสามารถจะใส่นาฬิการอบตัวได้แต่ไม่ใส่ ครับคิดถึงท่านนะครับไม่ทราบอยู่ที่ดูไบดูพวกผมหรือเปล่า ตอบรับมาหน่อยนะครับ
<laughs>
ครับเบรกสักหน่อยนะ
ครับผม
คิดถึงทักษิณครับเชิญครับ เห็นกราบแผ่นดินของท่านทักษิณชินวัตร
ครับ
ก็สะเทือนใจนะครับท่านผู้ชมครับ บุคคลที่ทำคุณความงามคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติ อย่างท่านทักษิณชินวัตรขออนุญาตเอ่ยนามซะเลย ทำไมคนไม่ลืมท่านคุณวิสา ท่านก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องของเรา ท่านก็ไม่ใช่ ปู่ย่าตายายไล่ไล่เชื้อไล่ ไล่สายใยแล้วก็ไม่ได้เป็นเครือญาติกันนะ
ครับ
ทำไมคนไม่ลืมอ่ะ มันก็แปลกดีเหมือนกัน
ในทัศนะของผมนะ
อ่า ครับ
ผมมองว่าที่คนไม่ลืมท่านทักษิณชินวัตรเนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือ ท่านสู้เพื่อประชาธิปไตย
อืม
อันสอดคล้องกับความต้องการของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ ที่ ไม่เห็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเกิดขึ้นได้มาเป็นระยะเวลา แปดสิบเอ็ด ปีแล้วจะถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนในอีกไม่กี่วันนี้แล้ว ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่จะมาถึงในรอบนี้ก็จะเป็น แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว แปดสิบเอ็ด ปียังไม่มีประชาธิปไตย แล้วการกระทำในทำนองเดิมในทำนองเดียว ของฝ่ายอำมาตย์ที่กระทำต่อฝ่ายประชาธิปไตยก็เหมือนเดิม กรณีของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ หรือกรณีของอาจารย์ป่วยอึงภากรหรือกรณีของท่านทักษิณชินวัตร ก็เป็นกรณีเดียวกัน หากแต่ว่ากรณีของท่านทักษิณชินวัตรนั้นเป็นกรณีที่ท่านยังสู้เพื่อประชาธิปไตย จึงเป็น ผู้นำฝ่ายประชาธิปไตยของประชาชนไทยในขณะนี้ เพราะนั้นเรื่องมันจบไม่ไม่ได้ถ้าหากประชาชนยังไม่มีประชาธิปไตย ผมมองอย่างนั้น
เขาพูดถึงอาจารย์ป่วยวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาเนี่ย ของศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ <coughs> จะไปที่จังหวัดชัยนาทนะ ไปดูตรงจุดที่ดร.ป่วยอึ้งภากรเนี่ยโดดล่ม ลงมาตอนเป็นเสรีไทย
เสรีไทย อืม
ที่จังหวัดชัยนาท
ครับ
วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ร่องรอยเหล่านี้ควรจะบันทึกประวัติศาสตร์ไว้
ครับกำลังจะตามกันไป นะคนดีอย่างนี้ในระบอบประชาธิปไตยมีเยอะนะครับต้อง นำเรื่องราวเขามาพูดมาจากัน ส่วนวังวนของระบอบประชาธิปไตยที่ดึงกันไปดึงกันมา จากฝ่ายที่เป็นปฏิกิริยาต่อระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็ยังเข้มข้นอยู่นะ
ครับ
ดูบนหนึ่งว่าจะแรงแต่ความจริงไม่แรงอะไรมากมายหรอก
ครับ
สิ่งที่จะแรงคือเวทีร้อยสองร้อยเวทีเนี่ยสิคราวนี้แรงแน่เอาไม่อยู่แน่ เอาไม่อยู่แน่ ก็ขอเชิญชวนนะครับท่านใกล้ตรงไหนท่านก็ไปสู่เวทีนั้น ส่วนผู้นำอาจจะเป็นใครก็ได้นะในการปราศัยคุณวิสา
ครับครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นสสหรือสสจะมาร่วมก็ได้
ก็ได้
จะเป็นเสื้อแดงไม่เสื้อแดงก็มาได้
ได้
อยู่ตรงนั้น
คืออยู่ที่ว่าคนต้องการรัฐบาลประชาธิปไตย ต้องการปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องการให้อำนาจนอกระบบเข้ามามีบทบาท
ต่อต้านอำนาจนอกระบบ
อ่า
ปกป้อง
รัฐบาลประชาธิปไตย
ปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตย
อ่า คือเราเรามีความหมายรวมนะครับว่าเพื่อไทยมาตามขั้นตอนของการ เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยได้เสียงข้างมากมาก็มาเป็นรัฐบาล ก็สู้กันตามระบอบรัฐสภาไป สมมุติประชาธิปัตย์จะมาเป็นรัฐบาลตามระบอบนี้เราก็สนับสนุน
ครับ
ถ้าคุณมาจากการเลือกตั้งเสียงคุณได้มากท่วมท้น
ใครจะมาล้มก็ไม่ได้
คุณมาตั้งรัฐบาลใครมาล้มก็ไม่ได้
ครับ
นี่คือรัฐบาลประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายอันนี้จะเป็นจุดมุ่งหมายสำหรับคนรักประชาธิปไตยทั่วไป ไม่ได้เน้นไปที่เสื้อแดงคือหลากหลายสีสัน
ผมไปพูดอยู่ที่ งานประชุมต่อต้านยาเสพติด ไปกับร้อยตำรวจดรเฉลิมอยู่บำรุงก็พูดในแนวนี้นะ
อืม
ในที่สุดก็ใช้ระบบรัฐสภา เสียงข้างมากเสียงข้างน้อยก็บริหารราชการแผ่นดินตรวจสอบกันไปที่ประชุมพอใจนะคุณพิสารนะ
ครับ อืม
เอาแค่นี้แหละประชาธิปไตยไม่ต้องเอามาก ไม่ต้องไปกล้ำกลายไปเลยเถิดไปมากกว่านี้ใครได้เสียงข้างมากก็ไปบริหารราชการแผ่นดิน ใครเป็นฝ่ายค้านก็ไปเป็นฝ่ายค้านแต่ไม่ใช่เป็นฝ่ายแค้นนะ
ครับ
แต่ดูประหนึ่งว่าณประเทศของเราเนี่ยมันพัฒนาไปสู่ความเป็นฝ่ายแค้นอะไรอะไรก็ผิดพลาดไปหมด รัฐบาลดูประหนึ่งว่าแหมไม่เอาเรื่องเอาราวเอาฐานสักเรื่องเลย ก็ต้องเป็นเขาเท่านั้นที่จะบริหารประเทศนี้ให้เจริญได้แหม ประชาชนตัดสินไปแล้วพรรคพวกเอ้ยให้มันรู้เรื่องรู้ราวบ้างว่าเขาไม่เอาพวกคุณในสี่ปีนี้ถ้าคุณทำดีสี่ปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่
ทั้งนี้และทั้งนั้นผลงานของรัฐบาลก็มีมากมาย
ครับ
นะครับตอนนี้ฝนฟ้าเริ่มคะนองมาแล้วมรสุมเข้าแล้ว ฝนเริ่มตกน้ำเริ่มเจิ่งนองคนเริ่มนึกถึงวิกฤตการน้ำท่วมในอดีต ว่ารัฐบาลได้มีการป้องกันแก้ไขปัญหาไปอย่างไร ผมก็เลยเห็นแม่ลูกจันทร์เหลียวมาเจอในไทยรัฐ เขาพูดชัดเจนนะ
ครับเชิญครับ
ถึงเก้าแผนงานนะ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเก้าแผนงานมีอะไรบ้าง
คนเรามักจะเป็นอย่างนี้ตอนท่วมเนี่ยเดือดร้อน ตอนหายท่วมก็เฉยๆนะ
เฉยๆลืมแล้ว
ลืมแล้วซึ่งความจริงลืมไม่ได้นะตอนท่วมเนี่ยรัฐบาลเขาได้ ใช้พรกในการกู้เงิน สามจุดห้า แสนล้านล้านนะ
ครับ
ในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมเหมือนที่ท่วมใหญ่ที่ผ่านมา
อืม
ลองคุณวิสาเชิญเลยครับ
คือยอดเงินลงทุน ทั้งหมดนี่ของโครงการน้ำนี่ มันเป็นสอง สองแสนเก้าหมื่นล้านบาท นะครับ เขาก็มาแบ่ง ว่าจะเอางบประมาณตรงนี้ไปทำอะไรบ้างเป็นโปรเจกต์แก้ปัญหาน้ำทั้งระบบของรัฐบาล เก้าแผนงานด้วยกัน แผนงานที่หนึ่งเนี่ย โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาด หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ในกลุ่มแม่น้ำปิงยมน่านและสแกกลัง นะครับ กลุ่มบริษัทอิตาเลียนไทยพาวเวอร์ไชน่าเป็นผู้ชนะประมูล นี่แผนงานที่หนึ่ง แผนงานที่สองโครงการก่อสร้างพื้นที่ปิดล้อมเศรษฐกิจในจังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยา โครงการก่อสร้างพื้นที่ปิดล้อมเศรษฐกิจในจังหวัดลุ่มเจ้าพระยากลุ่มบริษัทอีตันไทยพาวเวอร์ไชน่าเจ้าเดิมเป็นผู้ชนะประมูล แผนงานที่สาม โครงการก่อสร้างแก้มลิงยักษ์ สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรใหญ่มากนะครับ เหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไป อันนี้เราจะเห็นภาพแล้วว่าเอาเงินไปทำอะไรบ้าง เหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปเพื่อกักเก็บน้ำส่วนเกินเนี่ยไม่ให้ทะลักลงอ่าวไทย อันนี้ก็เป็นโครงการใหญ่ บริษัท K-Water เกาหลีเป็นผู้ชนะประมูล แผนงานที่สี่โครงการปรับปรุงสภาพลำน้ำสายหลัก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน และแม่น้ำเจ้าพระยา บริษัทอิตาเลียนไทยพาวเวอร์ไชน่าเป็นผู้ชนะประมูล แผนงานที่ห้าอันนี้อภิมหาโปรเจกต์ก่อสร้าง floodway ครับ
นี่
หรือทางด่วนผันน้ำลงอ่าวไทยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที มหาศาลมากนะครับ บริษัท K-Water เกาหลีเป็นผู้ชนะประมูล อันนี้แผนงานที่ห้าแผนงานที่หก โครงการสร้างศูนย์ข้อมูล